โอ้โห เด็กพันข้าวเหนียวนะเนี่ย ใครเคยกินเนี่ยข้าวเหนียวไข่ต้มใส่ซอสอืมพี่พี่แฝดเขาชอบมากเลยดูสิโอ้โห
อื
อื
ม
ม
อืมแบ๊
โอ้เป็นจรวดอีกแซบเหรอ
มันแบ๊มันไม่มีลม
อ๋อ มันแป๊บ มันไม่มีลม อืม
อ่า
อืม
มันตัวเอเอมอน
อุ้ยมีตัวอะไรแอบมอง มันมี เอ๊ะพัดพัดอย่าไปทำพัดออกมา เดี๋ยวมันโดนหน้าน้อง มีพลังงานบางอย่างใช่ไหม
ตัวเอมอน
อุ้ยมีพลังงานบางอย่าง พัดพัดไม่ต้องละอ่ะพี่พัดอ้ำดูสิ
ตัวเอมอน
อะไรนะพี่พัดอ้ำมาเร็วพอเตอร์เร็วๆเอออ่ะเร็วๆมันจะ พัดมาอย่าไปแกล้งน้อง
ปวด มีเป็นตัวด้วยแหละ.